วันนี้เราอยู่ที่วัดบึงพระรามค่ะ จัดสถานที่สวยงามมากเลยค่ะ วันนี้เราก็มาเที่ยวงาน สี่วัดหนึ่งวังค่ะ จะมีตั้งแต่วันที่ เก้า ถึงวันที่ สิบเจ็ด พฤศจิกายนค่ะ วันนี้เป็นวันสุดท้ายแล้วนะคะ ใครจะมาก็รีบมานะคะ เราก็เว้นไปกันเลยค่ะ เพราะว่าเราอยู่ไม่ไกลเท่าไหร่ค่ะ ถ้านำรถกระบะไปรถจะค่อนข้างติดค่ะ อาศัยมอเตอร์ไซค์หาที่จอดรถง่าย ซอกแซกได้ค่ะ ถึงบริเวณสถานที่แล้วค่ะ เรามาถึงนี่ประมาณหกโมงกว่าๆค่ะ ตกแต่งสถานที่ไฟสวยงามมากๆเลยค่ะ ข้างในก็จะเป็นร้านค้านะคะ เราก็เดินข้ามถนนมาเลยค่ะ นี่เลยค่ะ ป้ายสี่วัดหนึ่งวังก็จะมีวัดบึงพระรามที่เราอยู่ค่ะ วัดชัยวัฒนาราม วัดราชบูรณะ วัดมหาธาตุ แล้วก็วังจันทร์เกษมค่ะ จะมีห้าสถานที่ค่ะ ขี่รถวนเที่ยวเอานะคะ ก่อนเราเข้างานก็จะซื้อบัตรค่ะ ค่าบัตรคนละสิบบาทค่ะ เดินเข้ามาในงานแล้วค่ะ ตกแต่งไฟสวยงามมากเลยค่ะ จะบอกว่าไม่เคยเข้ามาในนี้นะคะ มาหลายครั้งส่วนใหญ่ก็จะแบบว่ามองอยู่ข้างนอกอะค่ะ อันนี้ก็จะเป็นแบบว่า เขาเรียกอะไรอะ แผนที่จำลอง แปลนจำลองอะไรอย่างนี้ใช่ไหมคะ สมัยก่อนนะคะว่าเป็นยังไงค่ะ ก็สวยงามมากเลยนะคะ เข้ามาข้างในค่ะ คนเยอะมากๆ วันที่เรามาก็คือเป็นวันเสาร์ด้วยอะค่ะ เป็นวันหยุดของใครหลายๆคน คนก็เลยยิ่งเยอะค่ะ ข้างในก็จะมีการแสดงโขนนะคะ คนก็นั่งดูเยอะค่ะ อากาศค่อนข้างร้อนค่ะ ร่มไม่กระดิกเลยค่ะ ข้างในก็จะมีให้เช่าชุดไทยค่ะ เช่าชุดไทยถ่ายรูปสวยๆเลยค่ะ เราก็มาเดินดูข้างในกันค่ะ แนะนำนะคะ ใครที่มาพกยากันยุงด้วยนะคะ ทาไว้เลยค่ะ ยุงเยอะมากๆค่ะ ขอบอก ออกร้อนหมดเลยค่ะทางนี้ หรือไม่งั้นก็ใส่ประมาณกางเกงขายาวมาก็ได้ค่ะ พ่อใหญ่เพิ่นใส่กางเกงขายาวกับถุงเท้ามาเลยค่ะ แต่หนูคิดว่าอากาศน่าจะร้อนหนูก็เลยใส่ขาสั้นมาค่ะ โอ้โห ยุงสุดยอดเลยค่ะ เยอะมากๆค่ะ ออกร้อนหมดเลยค่ะทางนี้ จัดไฟสวยงามมากเลยค่ะ ใส่ชุดไทยถ่ายยิ่งสวยเลยนะคะ ชุดไทยก็ชุดละหนึ่งร้อยบาทค่ะ ถ้าทำผมห้าสิบบาท แต่งหน้าห้าสิบบาท ก็ไม่แพงนะคะ อันนี้เราเดินออกมาโซนของกินค่ะ ประเด็นดักของเราที่มาไม่มีอะไรหรอกค่ะ มาหาของกินกันค่ะ ใครอยู่ใกล้ๆก็มาเที่ยวได้นะคะ วันนี้วันสุดท้าย